สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตั๊กค่ะ
นุกค่ะ
พบกับเราสองคนในช่วง Q&A Wandee ไขข้อข้องใจพี่ๆบวก8บวก10ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Q&A ที่มีพี่ๆสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ทั้ง
และเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาตอบคำถามค่ะ ให้หายข้อข้องใจพี่ๆกันเลยนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปทำ Q&A นะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
คำถามแรกจากพี่ๆเลยนะคะ น้องตั๊กน้องนุกวัดไซส์รอบเอวรอบสะโพกยังไงคะ
เพื่อให้พี่ๆเข้าใจง่ายนะคะ เดี๋ยวเราสองคนมีสาธิตวิธีการวัดรอบเอวแล้วก็รอบสะโพกจริงๆ มาฝากพี่ๆ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มจากพี่ๆเตรียมสายวัดนะคะ แล้วก็สังเกตด้านที่หน่วยเป็นนิ้วค่ะ เราจะวัดรอบเอวนะคะ จากบริเวณริมสะดือด้านล่าง รอบเอวตักวัดได้ 26 นิ้วนะคะ และวิธีการวัดรอบสะโพกนะคะ เราจะเลือกวัดในส่วนที่กว้างที่สุดของสะโพกค่ะ รอบสะโพกตักวัดได้ 36 นิ้วค่ะ ส่วนการวัดไซส์ตัวน้องนุกก็จะทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ รอบเอวน้องนุกวัดได้ 26 นิ้วค่ะ รอบสะโพกได้ 34 นิ้วนะคะ
คำถามต่อมานะคะ มีพี่ๆค่ะ สอบถามเข้ามา น้องตั๊กน้องนุกกางเกงรุ่นสะโพกบวก8กับบวก10ต่างกันยังไงคะ
เพื่อให้พี่ๆเห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายตารางไซส์ให้พี่ๆได้ฟังกันเลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างตารางไซส์กางเกงทั้ง2รุ่นของเรานะคะ ด้านฝั่งซ้ายจะเป็นตารางไซส์รุ่นบวก8ค่ะ ฝั่งขวามือจะเป็นตารางไซส์รุ่นบวก10นะคะ สังเกตที่ช่องเอวของทั้ง2รุ่นจะมีขนาดรอบเอวที่เท่ากันเลยค่ะ ส่วนรอบสะโพกจะต่างกันนะคะ โดยที่รุ่นบวก8เนี่ยจะมีสะโพกที่เล็กกว่า ส่วนรุ่นบวก10จะมีสะโพกที่ใหญ่กว่านั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกไซส์กางเกงค่ะ พี่ๆต้องคำนึงถึงสะโพกเป็นหลักนะคะ เราไปคำถามต่อไปกันได้เลยค่ะ คำถามต่อมานะคะ พี่ๆสอบถามกันเข้ามาค่ะว่าพี่จะเลือกไซส์กางเกงแบบไหนดีคะ
จริงๆเราไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างการเลือกไซส์กางเกงมาให้พี่ๆได้ชมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้วัดไซส์ตัวจริงๆให้พี่ๆได้เห็นกันแล้ว โดยที่สัดส่วนตักนะคะ เอว 26 สะโพก 36 แล้วของน้องนุกเนี่ย เอว 26 สะโพก 34 ตามตารางที่ขึ้นให้พี่ๆได้ชมค่ะ ทีนี้มาดูการเลือกไซส์นะคะ สำหรับสัดส่วนของตักเนี่ย เอว 26 สะโพก 36 ถ้าเลือกรุ่นบวก 8 สะโพกจะไปพอดีที่ไซส์ M ค่ะแต่เอวจะเหลือนิดๆ รุ่นบวก 8 ตักต้องเลือกใส่ไซส์ M ก็จะเป็นทรงสบายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตักมาเลือกใส่รุ่นบวก 10 เอวและสะโพกของตักจะพอดีที่ไซส์ S นะคะ ก็สวมใส่ได้ออกมาเป๊ะปังเลยค่ะ สัดส่วนของน้องนุกนะคะเอว26 สะโพก 34 ถ้าน้องนุกเลือกกางเกงรุ่นสะโพกบวก8 เอวและสะโพกจะพอดีที่ไซส์ S รุ่นนี้น้องนุกใส่ได้แบบเป๊ะปังเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องนุกเนี่ยมาเลือกเป็นรุ่นสะโพกบวก 10 เอวน้องนุกพอดีช่วงไซส์ S นะคะ แต่ว่าสะโพกจะเหลือนิดๆ ก็จะเป็นการใส่รุ่นบวก 10 แบบใส่สบายๆค่ะ
ง่ายมากเลยใช่ไหมคะพี่ๆค่ะสำหรับการเลือกไซส์กางเกงค่ะ เพื่อให้พี่ๆนะคะ ได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปใส่กางเกงรุ่นบวก8และรุ่นสะโพกบวก10ให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆค่ะสำหรับการเลือกไซส์กางเกงนะคะ ทั้งในรุ่นบวก8และรุ่นบวก10ค่ะ หวังว่า Q&A ของเราคลิปนี้นะคะ จะไขข้อข้องใจพี่ๆและสนุกกับการ CF สินค้าของ Wandee ค่ะ
พี่ๆมีความคิดเห็นว่ายังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราสองคนได้เลยนะคะ และครั้งหน้าเราจะมา Q&A ตอบคำถามพี่ๆในเรื่องอะไรอีกนั้น ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ